สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครัวแม่นุ่มนะคะ วันนี้ครัวแม่นุ่มจะมาทำขนมถ้วยใบเตยนะคะ เรามาดูนะคะว่ามีส่วนผสมอะไรกันบ้างนะคะ ส่วนของตัวแป้งนะคะ ก็จะมีแป้งข้าวเจ้านะคะ 65 กรัมนะคะ นี่ตวงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แป้งข้าวเจ้า 65 กรัมค่ะ แป้งมันนะคะ 15 กรัมนะคะ หัวกะทิค่ะ 200 กรัมค่ะ น้ำใบเตย 200 กรัมนะคะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวค่ะ 200 กรัมค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาทำของส่วนของตัวแป้งก่อนนะคะ แป้งข้าวเจ้านะคะ แป้งมันค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ให้เราใช้เป็นน้ำตาลแท้นะคะ เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ เขาจะมีความหอมนะคะ แล้วก็หัวกะทิค่ะ ให้น้ำตาลมะพร้าวเราละลายนะคะ
แล้วเราก็เติมน้ำใบเตยลงไปค่ะ
คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ให้น้ำตาลละลายนะคะ คนให้แป้งไม่เป็นเม็ดนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะใช้ตะกร้อมือ คนให้แป้งเราไม่เป็นเม็ดนะคะ สูตรนี้นะคะ จะทำได้ประมาณ 30 ถึง 35 ถ้วยนะคะ สามารถทำขายนะคะ ได้เลยนะคะ แล้วก็ทำทานที่บ้านได้เลยนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ และให้เขาละลายดีนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวนำไปกรองกันอีกทีค่ะ ค่ะ ระหว่างนี้นะคะ เราจะนึ่งถ้วยให้ร้อนก่อนนะคะ เวลาแคะก็จะแคะง่ายนะคะ ไม่ติดถ้วยนะคะ เราจะนึ่งประมาณ 5 นาทีนะคะ แล้วเราจะกรองเขานะคะ อีกสักรอบหนึ่งนะคะ เผื่อน้ำตาล เราไม่ละลายดีนะคะ หรือแป้งนะคะ ที่ยังไม่ละลาย นี่นะคะได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ ค่ะครบเวลาแล้วนะคะ ตอนนี้ถ้วยร้อนนะคะ เวลาเราจะเปิดฝานะคะ ให้เราเปิดเร็วๆนะคะ อย่าให้หยดน้ำหยดลงไปในถ้วยนะคะ เปิดเร็วๆนะคะ ค่ะก่อนจะหยอดนะคะ ให้คนแป้งก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะหยอดลงไปนะคะ และอย่าลืมนะคะ อย่าให้ถ้วยเรามี น้ำอยู่ในถ้วยนะคะ เดี๋ยวเขาจะ ไม่จับตัวนะคะ หยอดลงไปนะคะ ครึ่งถ้วยพอนะคะ เวลาเราหยอดนะคะ ให้เรา หรี่ไฟลงนะคะ ให้เป็นไฟอ่อนนะคะ โอเคค่ะ หยอดเสร็จแล้วนะคะ ก่อนจะปิดฝานะคะ อย่าลืมเช็ดน้ำที่ฝาออกด้วยนะคะ เดี๋ยวน้ำเขาจะหยดลงไปในขนมนะคะ จะทำให้หน้าไม่สวยนะคะ เดี๋ยวเราจะนึ่งประมาณ10นาทีนะคะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำหน้ากะทิกันนะคะ อันนี้หัวกะทิค่ะ 400 กรัมนะคะ แป้งข้าวเจ้าค่ะ 20 กรัมนะคะ น้ำตาลทราย 30 กรัมค่ะ เกลือค่ะ 1 ช้อนชาค่ะ มาดูวิธีทำเลยค่ะ อันนี้เราตวงเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ของแห้งลงไปก่อนนะคะ น้ำตาลค่ะ เกลือค่ะ คนของแห้งให้เขาเข้ากันก่อนนะคะ ค่ะ แล้วก็ หัวกะทิค่ะ คนค่ะ คนให้น้ำตาลกับแป้งเขาละลายดีนะคะ ไม่จับตัวนะคะ ค่ะ ได้แล้วนะคะ หน้ากะทิของเรานะคะ ค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ เราจะเปิดฝาให้เร็วนะคะ สวยมากค่ะ แล้วเราก็ จะหยอดหน้ากะทิเลยนะคะ ให้หรี่ไฟลงก่อนนะคะ ค่ะ อย่าลืมเช็ดฝา น้ำที่ฝาด้วยนะคะ เดี๋ยวเขาจะหยดลงไปนะคะ เราจะนึ่งประมาณ 10 นาทีนะคะ ให้เปิดไฟแรงเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะพัก ให้เขาเย็นก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัดใส่จานกันนะคะ แล้วนะคะ ขนมถ้วยใบเตยของเรานะคะ น่าทานมากเลยนะคะ นี่นะคะ ร่อนอย่างนี้นะคะ อร่อยมากเลยนะคะ อย่าลืมไปทำตามนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ และกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ในคลิปใหม่ๆนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ